สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงให้เราสปอยนะคะสำหรับวันนี้ก็กลับมากับวังต้องห้ามเล่ม 2 แล้วนะคะสำหรับใครที่รอคลิปแบบเล่ม 1 ถึงเล่ม 3 รวดเดียวจบเนี่ยมาแน่นอนนะคะ หลังจากที่เราอัพเล่ม 3 แล้วเนี่ยก็จะอัพคลิปแบบ1ถึง3รวดเดียวจบแน่นอนนะสำหรับวันนี้ก็มาฟังที่เล่ม 2 กันก่อนนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นก็ไปฟังกันเลยจ้า คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีการสปอยเนื้อหาของนิยายตั้งแต่ต้นจนจบ จึงมีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของนิยาย ดังนั้นใครไม่ชอบคลิปสปอยหรือไม่อยากฟังสปอยของนิยายที่เราหยิบมาในคลิปวิดีโอ สามารถกดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากฟังก่อนอื่น ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย ผลของการโกหกว่าซ่งผิงอันมีลูกแล้วนะคะทำให้เซ่าเย่หวาเนี่ยต้องมานั่งกลุ้มนะว่าเขาจะพาองค์ชายใหญ่จิ้งหลินออกไปเจอพ่อแม่ของซ่งผิงอันยังไงดีนะคะ ที่จริงแล้วอ่ะเซ่าเย่หวาสามารถไปหาเด็กที่ไหนก็ได้มาปลอมเป็นลูกของซ่งผิงอันแต่เขาไม่อยากทำนะคะ เด็กที่จะมาเป็นทายาทของซ่งผิงอันต้องมีสายเลือดของเขาอยู่ด้วย ตอนที่กำลังกลุ้มอยู่นั่นเองนะกลับเกิดเหตุการณ์ประจวบเหมาะพอดีเข้านะคะ องค์ชายใหญ่จิ้งหลินเกิดป่วยไข้ขึ้นมานะ พอเซ่าเย่หวาไปพบแล้วก็สอบถามหยางเจ้าหลงเนี่ยนางก็บอกว่าไทเฮามาเยี่ยมนะคะ แล้วก็พาจิ้งหลินออกไปเดินเล่น กลับมาเนี่ยก็เกิดไข้ขึ้นนะคะ ตอนแรกเซ่าเย่หวาก็เชื่อคำพูดของหยางเจ้าหลงนะ เพราะว่าคิดว่าไทเฮาเนี่ยไม่ชอบหน้าหยางเจ้าหลง แล้วก็ไม่ชอบองค์ชายใหญ่ก็เลยคิดจะแกล้งอะไรแบบเนี้ยแต่พอได้ฟังคำของไทเฮาที่บอกว่านางจะทำการที่เห็นได้ชัดว่าคนผิดคือนางได้ยังไง คือตัวเซ่าเย่หวาเองก็รู้จักแม่ของตัวเองดีนะคะ จึงฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าไทเฮาเนี่ยเป็นคนฉลาดมากแค่ไหนจะมาทำเรื่องโง่ๆแบบนี้ได้ยังไงถูกไหมก็เลยทำให้เขาฉุกคิดได้ว่าหยางเจ้าหลงเองนะคะ ก็มักจะถูกไทเฮากลั่นแกล้ง แล้วเพราะไทเฮาเนี่ยสนับสนุนฮองเฮามากกว่านะคะทำให้หยางเจ้าหลงเนี่ยโกรธแค้นนะคะ หาทางใส่ร้ายด้วยการทำให้ลูกตัวเองเนี่ยเป็นไข้จากหญิงสาวที่เคยใสซื่อบริสุทธิ์นะคะ ตอนนี้นะคะกลับถูกวังหลวงทำให้กลายเป็นคนที่แม้แต่ลูกของตัวเองก็ทำร้ายได้ไปซะแล้วนะทำให้เซ่าเย่หวาเนี่ยผิดหวังนะคะ แล้วก็เลิกสนใจในตัวหยางเจ้าหลงไปนะคะเซ่าเย่หวาก็เลยรับจิ้งหลินมาเลี้ยงดูที่ตำหนักนะคะ แต่เหล่าขุนนางเนี่ยก็คัดค้านนะ เพราะว่าที่ผ่านมาไม่มีฮ่องเต้ที่ไหนจะรับองค์ชายมาเลี้ยงดูด้วยตัวเองนะคะเซ่าเย่หวาก็คิดไว้อยู่แล้วนะว่าจะถูกคัดค้านเขาก็เลยอ้างเรื่องสุขภาพของจิ้งหลินนะคะ แล้วก็ส่งเขาไปเลี้ยงดูที่นอกวังนะคะทำให้ง่ายต่อการที่จะพาไปพบพ่อแม่ของซ่งผิงอันนั่นเองนะ ตอนที่ซ่งผิงอันรู้นะคะว่าเด็กที่จะกลายมาเป็นลูกของเขาเนี่ยคือองค์ชายใหญ่จิ้งหลินตอนแรกเนี่ยซ่งผิงอันก็ไม่ยินยอมท่าเดียวเลยนะคะคนธรรมดาแบบเขาเนี่ยจะให้องค์ชายมาเป็นลูกแล้วเรียกตัวเองว่าบิดาได้ยังไงนะคะแต่พอเศร้าเย่หวาอุ้มเด็กมาวางไว้ในอ้อมแขนของเขาเนี่ยเขากลับรู้สึกรักใคร่แล้วก็เอ็นดูเด็กน้อยตรงหน้าขึ้นมาทันทีเลยนะคะเมื่อเซาเย่หวาอุ้มจิ้งหลินมาให้พ่อแม่ของซ่งผิงอันดูเนี่ยพวกเขาก็เชื่อเรื่องที่เซาเย่หวาโกหกไว้ก่อนหน้านี้โดยไร้ข้อกังขาเลยนะเพราะในตอนแรกเนี่ยพวกเขายังลังเลนะคะไม่กล้าเชื่อว่าซ่งผิงอันที่แสนจะใสซื่อขนาดนี้จะไปทำผู้หญิงท้องเหรอไม่มีทางแต่เมื่อได้อุ้มหลานแล้วนะคะแล้วก็สังเกตว่าหลานชายคนนี้มีดวงตาที่เหมือนกับซ่งผิงอันมากแค่ไหนก็หายสงสัยในตัวเซาเย่หวาทันทีนะคะทั้งยังชักชวนให้เซาเย่หวาเนี่ยนอนค้างที่บ้านของพวกเขาด้วยนะเดิมทีนะคะเซาเย่หวาไม่ได้คิดจะค้างคืนนะแต่พอเห็นอาการตื่นตระหนกของซ่งผิงอันน่ะด้วยความที่อยากแกล้งนะคะรวมถึงบรรยากาศที่แสนอบอุ่นของครอบครัวซ่งผิงอันด้วยแล้วเนี่ยเซาเย่หวาก็เลยค้างอยู่ที่นั่น1คืนนะคะแล้วรุ่งเช้าเนี่ยก่อนที่เซาเย่หวาจะจากไปก็ได้ทิ้งเงินไว้ให้กับครอบครัวของซ่งผิงอันด้วยนะพวกเขานะคะตั้งชื่อให้จิ้งหลินตอนที่อยู่กับครอบครัวของซ่งผิงอันว่าซ่งจิ้งผิงนะคะแต่เพื่อความไม่งงนะคะเราก็จะขอเรียกน้องว่าจิ้งหลินอย่างเดียวก็แล้วกันนะคะวันเวลาผ่านไปนะคะจนถึงศักราชผิงอันปีที่3นะคะเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะมีญาติคนหนึ่งของไทเฮานะก่อเรื่องต้องการเข้าวังแต่เวลานั้นอ่ะมันเป็นเวลาที่ห้ามเข้าออกวังหลวงแล้วไงทหารรักษาการที่ทำหน้าที่จึงไม่กล้าปล่อยให้ญาติของไทเฮาคนนั้นอ่ะเข้าไปนะคะแต่ญาติคนนั้นอ่ะถืออำนาจบาตรใหญ่อยู่ข้างนอกก็ชอบก่อเรื่องชั่วร้ายเป็นประจำเลยนะคะเพราะว่าถือว่าตัวเองมีญาติเป็นไทเฮาอะไรเงี้ยปกติเศร้าเย่หวาก็ไม่เคยลงโทษนะคะหลับตาข้างเปิดตาข้างตลอดนะมาตอนนี้นะคะเมื่อถูกทหารรักษาการเล็กๆขวางทางไว้ก็เลยโมโหนะคะหวดแส้ซ้อมจนทหารรักษาการทั้งสองคนเนี่ยบาดเจ็บมีทหารรักษาการคนหนึ่งแบบสลบไปเลยนะคะเรื่องนี้เนี่ยต่างไม่มีใครสนใจเลยนะแต่เรื่องนี้กลับทำให้เศร้าเย่หวาไม่สามารถทนได้นะคะเพราะว่าหนึ่งในทหารรักษาการนั้นที่โดนตีนะคะก็คือซ่งผิงอันนั่นเองนะเศร้าเย่หวานะคะถึงกับยอมละทิ้งแผนการที่เขาแบบค่อยๆเตรียมไว้เพื่อจะทำลายตระกูลเดิมของไทเฮานะคะประกาศลงโทษประหารญาติคนนั้นของไทเฮานะคะในตอนแรกเนี่ยทางฝั่งตระกูลเดิมของไทเฮารวมถึงตัวไทเฮาเองอ่ะก็ต่างมองว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาเล็กน้อยมันไม่น่ามีอะไรหรอกพวกเขาไม่คิดเลยนะคะว่าเศร้าเย่หวาจะเอาเรื่องถึงขนาดที่ว่าจะประหารญาติคนนี้นะจึงกดดันให้เศร้าเย่หวาเนี่ยถอนคำสั่งประหารนะคะบิดาของไทเฮาเนี่ยหรือก็คือตา ของเซาเย่หวาเนี่ยเป็นราชบัณฑิตนะคะสั่งสอนคนมาเยอะขุนนางหลายคนในราชสำนักเองก็เป็นลูกศิษย์ของเขาเช่นกันนะคะจึงมีขุนนางมากมายนะออกมาคัดค้านโทษประหารนี้นะคะถึงขั้นที่ว่ามีคนเอาหัวพุ่งชนเสาฆ่าตัวตายเลยนะคะเพื่อบีบให้เซาเย่หวายอมปล่อยคนออกมานะเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะทำให้ฉินกงกงถามเซาเย่หวาว่าทำไมเขาถึงไม่เลื่อนขั้นซ่งผิงอันให้มียศที่สูงกว่านี้ล่ะซ่งผิงอันจะได้ไม่โดนคนอื่นรังแกนะคะแต่เซาเย่หวากลับตอบว่าหากเขาเลื่อนขั้นให้ซ่งผิงอันเนี่ยซ่งผิงอันก็จะไปอยู่ในที่ที่คนจับตามองได้ง่ายแต่ถ้าเป็นเพียงทหารรักษาการที่ไม่รู้ว่ามีกี่พันคนเนี่ยจะซ่อนเขาเอาไว้ได้ปลอดภัยกว่านะคะดังนั้นเพื่อจะต่อกรกับฝ่ายไทเฮาเนี่ยเซาเย่หวาจึงไปพบกับเจิ้งหลงเจินนะคะให้เขาช่วยเรื่องราชสำนักนะความจริงนะคะเจิ้งหลงเจินเคยเห็นเซาเย่หวามาแล้วครั้งหนึ่งนะคะตอนที่เซาเย่หวามาค้างบ้านซ่งผิงอันตอนนั้นน่ะซ่งผิงอันนะคะได้พาเซาเย่หวาไปเดินตลาดเพียงแต่ตอนนั้นเนี่ยเจิ้งหลงเจินยังไม่รู้ฐานะของเซาเย่หวานะคะแต่ตอนนี้ได้รู้ฐานะของเจ้าตัวแล้วเจิ้งหลงเจินก็ไม่ได้ตกใจนะตอนแรกเนี่ยเจิ้งหลงเจินปฏิเสธเซาเย่หวาแบบไม่ใยดีด้วยซ้ำนะคะแต่พอได้ยินว่าทหารรักษาการที่ทุกคนพูดถึงกันว่าถูกซ้อมจนสลบคือซ่งผิงอันเนี่ยก็อดไม่ได้นะคะขอให้เซาเย่หวาเนี่ยพาเขาเข้าวังไปเยี่ยมซ่งผิงอันหน่อยนะคะตอนเจอกันนะเจิ้งหลงเจินก็เลยกล่าวเตือนกับซ่งผิงอันว่าให้ถอยออกมาอย่าไปยุ่งกับคนที่เป็นถึงฮ่องเต้เลยนะคะแต่ซ่งผิงอันเนี่ยก็บอกว่าเขาอ่ะได้สัญญากับเซาเย่หวาไว้แล้วว่าจะอยู่เคียงข้างไม่จากไปไหนราวกับเป็นการยืนยันคำพูดของเซาเย่หวาที่เคยบอกเจิ้งหลงเจินว่าสำหรับตัวของเซาเย่หวาแล้วเนี่ยซ่งผิงอันเป็นคนที่สำคัญมากสำหรับเขานะคะแล้วเพราะเจิ้งหลงเจินเนี่ยเป็นห่วงแล้วก็เพื่อจะปกป้องสหายแสนซื่อของตัวเองนะคะเจิ้งหลงเจินก็เลยจำต้องมารับราชการในราชสำนักนะคะในตอนแรกเนี่ยสถานะในราชสำนักของเจิ้งหลงเจินนะมักจะถูกกลั่นแกล้งเสมอเลยนะเพราะว่าใครๆต่างก็มองว่าเขาเนี่ยเป็นคนของฮ่องเต้ใช่ไหมก็เลยต้องการกำจัดเขาให้ออกไปนะคะวันๆเจิ้งหลงเจินก็ดูบ้าๆบอๆไม่น่ามีความสามารถอะไรนะแต่ใครจะรู้ว่าในอนาคตนะคะเขากลับกุมหลักฐานที่จะใช้ล้มล้างตระกูลต่างๆไว้มากมายเลยนะเมื่อได้เจิ้งหลงเจินมาช่วยงานในราชสำนักนะคะเซาเย่หวาก็เลยวางแผนโดยการยอมอ่อนข้อให้กับตระกูลเดิมของไทเฮาไปก่อนนะคะแม้ว่าจะประหารญาติผู้นั้นได้สำเร็จนะแต่ก็ต้องยอมให้กับความเหิมเกริมของตระกูลไทเฮาไปนะคะหลังจากซ่งผิงอันบาดเจ็บรักษาตัวในวังไม่นานนะเซาเย่หวาก็ส่งเขาให้ไปพักฟื้นนอกวังที่บ้านหลังหนึ่งนะคะในบ้านหลังนั้นน่ะเขาได้เจอพ่อ แม่แล้วก็ยังมีจิ้งหลินนะคะที่ตอนนั้นถูกเลี้ยงดูอยู่นอกวังจนอายุเกือบจะ3ขวบแล้วนะคะระหว่างนั้นน่ะเซาเย่หวาก็จัดการเรื่องของตระกูลไทเฮาจนพวกเขาไม่ได้เจอกันเกือบเดือนเลยนะคะเมื่อได้เจอกันอีกครั้งเนี่ยเซาเย่หวาได้มอบหยกปี่เซียะนะคะให้กับผิงอันหวังว่าต่อจากนี้ผิงอันจะอยู่อย่างสงบสุขปลอดภัยตลอดไปนะคะช่วงที่ใกล้กับงานวันเกิดของไทฮองไทเฮานะคะปกตินางเนี่ยจะให้จัดงานแบบเรียบง่ายนะแต่ครั้งนี้นะคะกลับให้จัดงานอย่างใหญ่โตนะคะแล้วก็ยังเอ่ยถึงจิ้งหลินนะคะโอรสองค์โตได้ว่าอยากจะให้รับจิ้งหลินเนี่ยกลับมาอยู่ในวังแต่เซาเย่หวากลับมองออกนะว่าคนที่ต้องการจะรับจิ้งหลินกลับมาเนี่ยคือหยางเจาหลงต่างหากนะคะที่ผ่านมาตลอด3ปีเนี่ยหยางเจาหลงนะคะหันมาคอยรับใช้ดูแลอยู่ข้างกายไทฮองไทเฮานะดังนั้นคงจะเป็นนางเนี่ยแหละที่ต้องการจะพบลูกนะคะหยางเจาหลงเองเนี่ยมองออกนานแล้วนะคะว่าเซาเย่หวาเนี่ยไม่เหลือเยื่อใยกับนางเลยนางก็เลยคิดจะดึงลูกมานะคะเพื่อจะดึงดูดความสนใจจากเซาเย่หวาอีกครั้งนะซ่งผิงอันที่ได้รู้ว่าจิ้งหลินจะต้องกลับเข้าวังนะคะทำให้เขาช็อกไปเลยอะเลี้ยงดูกันมาตอนนี้ก็เรียกได้ว่ารักใคร่แล้วก็เอ็นดูราวกับเป็นลูกในไส้ไปแล้วนะคะแต่ฐานะที่แท้จริงของเด็กน้อยแล้วก็คือองค์ชายนะซ่งผิงอันก็เลยไม่สามารถทำอะไรได้นะคะเซาเย่หวาที่เห็นว่าซ่งผิงอันเศร้าสร้อยเนี่ยก็เลยได้แต่ให้คำมั่นว่ายังไงเนี่ยจิ้งหลินก็ยังคงเป็นลูกของซ่งผิงอันนะคะในงานวันเกิดของไทฮองไทเฮานะคะถึงตอนนี้นะคะทุกคนถึงตระหนักได้ว่าท้องของฮองเฮาก็ยังไร้ข่าวคราวเหมือนเดิมนะไม่ได้ให้กำเนิดโอรสองค์ชายใดๆนะคะเซินเสียนเฟยที่เป็นรองแค่ฮองเฮาเนี่ยยังให้กำเนิดองค์ชายรองเลยเรียกได้ว่าสถานการณ์เนี่ยดีกว่าฮองเฮาเสียอีกนะคะในปีต่อมานะคะเซินเสียนเฟยตั้งครรภ์อีกครั้งนะแต่กลับแท้งนะคะเพราะว่ามีคนวางยาเมื่อสืบสาวกลับไปกลับมาแล้วเนี่ยกลับพบว่าเป็นฮองเฮานะคะพบยาพิษในตำหนักของนางนะแม้นางจะตะโกนว่าถูกใส่ร้ายแค่ไหนก็ตามแต่ว่าหลักฐานก็มัดตัวนะเนาะก็ทำให้ถูกลงโทษนะคะให้ต้องบวชชีไปตลอดชีวิตตอนนี้นะคะตำแหน่งฮองเฮาก็ว่างลงนะคนที่ดูจะได้รับการแต่งตั้งมากที่สุดตอนนี้ก็คือเซินเสียนเฟยนั่นเองนะคะตระกูลของนางจึงเริ่มมีอำนาจมากขึ้นนะแข่งกับตระกูลของฝ่ายไทเฮาเมื่อเซาเย่หวาเสนอเรื่องแต่งตั้งฮองเฮาขึ้นมานะคะตระกูลของไทเฮาเนี่ยก็คัดค้านสุดความสามารถเลยนะระหว่างนั้นนะคะกลับพบว่ามีแม่ทัพชายแดนนะคะก่อกบฏขึ้นกระทันหันแม่ทัพผู้นั้นนะคะเป็นคนของตระกูลไทเฮา เพื่อที่จะผลักความผิดออกไปให้พ้นตระกูลตัวเองนะคะจึงต้องยอมอ่อนข้อให้กับเซ่าเย่หวายอมให้เซ่าเย่หวาเนี่ยให้ท้ายตระกูลของเซินเสียนเฟยนะคะจนกระทั่งพวกเขาพบจดหมายที่เซินเสียนเฟยเขียนหาแม่ทัพคนนั้นนะคะรำพึงรำพันถึงความรักที่มีต่อกันเมื่อตรวจสอบแล้วนะคะกลับพบว่าตระกูลของแม่ทัพคนนั้นนะกับตระกูลของเซินเสียนเฟยเนี่ยเคยไปมาหาสู่กันนะคะก่อนที่เซินเสียนเฟยจะเข้าวังนะคะดังนั้นความผิดทั้งหมดเนี่ยก็เลยมาตกอยู่ที่ตระกูลของเซินเสียนเฟยแล้วก็ตัวของเซินเสียนเฟยทำให้เซินเสียนเฟยเนี่ยต้องโทษดื่มยาพิษนะคะก่อนที่จะได้รับโทษเนี่ยเซ่าเย่หวาได้มาหานางก่อนแล้วก็บอกความจริงกับนางนะคะว่าจริงๆแล้วจดหมายฉบับนั้นนะคะเป็นเซ่าเย่หวาให้คนลอกลายมือเซินเสียนเฟยเพื่อใส่ร้ายนางและลูกที่นางแท้งไปในตอนนั้นน่ะเป็นตัวของเซ่าเย่หวาเองที่ให้คนไปวางยาเพื่อใส่ร้ายฮองเฮาต่างหากนะคะเซินเสียนเฟยจึงต้องตายไปโดยที่ได้แต่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าที่ผ่านมามันเป็นแค่การแสดงของเซ่าเย่หวาเท่านั้นนะคะต่อมานะคะกลับตรวจพบว่าจดหมายที่ตระกูลไทเฮาเอามากล่าวหาเซินเสียนเฟยเนี่ยเป็นของปลอมนะตระกูลของไทเฮานะคะจึงถูกตัดสินให้ต้องโทษประหารนะคะตามตระกูลเซินไปเพื่อชดใช้ความผิดนะคะไทเฮาที่ต้องสูญเสียตระกูลเดิมของตัวเองไปด้วยน้ำมือของบุตรชายของตัวเองเนี่ยก็ไม่สามารถรับความจริงนี้ได้นะไทฮองไทเฮาที่อยู่ในศาลบรรพชนมาตลอดเนี่ยก็มาเยี่ยมไทเฮาที่ถูกกักบริเวณนะคะตอนแรกเนี่ยไทเฮาราวกับว่าเห็นแสงสว่างนะคะคิดว่าไทฮองไทเฮาเนี่ยจะมาช่วยนางให้นางได้แก้แค้นลูกชายของตัวเองนะคะแต่ไทฮองไทเฮากลับมาเพื่อเตือนสตินางต่างหากนะคะคนที่สอนให้เซ่าเย่หวาเป็นฮ่องเต้ที่ไร้หัวใจไม่เห็นแก่ความเป็นญาติก็คือพวกนางสองคนนะคะในตอนนี้เซ่าเย่หวาเป็นฮ่องเต้แบบที่พวกนางต้องการแล้วหากจะโทษเนี่ยก็ต้องเริ่มโทษจากที่ตัวเองก่อนที่เป็นคนสอนให้เขากลายเป็นคนแบบนี้นะคะไทเฮาจึงได้แต่ร่ำไห้เศร้าเสียใจเพราะทำอะไรไม่ได้นะคะที่จริงแล้วนะคะไทฮองไทเฮาเนี่ยสามารถเตือนสติไทเฮาก่อนที่เรื่องมันจะเลยเถิดมาขนาดนี้ได้นะแต่ว่านางกลับไม่ทำนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วในใจของไทฮองไทเฮาเนี่ยก็แค้นตระกูลของไทเฮาอยู่เหมือนกันนะคะตอนนั้นเนี่ยตระกูลของไทเฮาเนี่ยฉวยโอกาสตอนที่ราชวงศ์ไม่มีคนยื่นมือมาช่วยเหลือนะคะบีบบังคับให้ไทฮองไทเฮาเนี่ยรับลูกสาวของตัวเองแต่งเข้ามาอยู่ในราชวงศ์นะคะไม่ใช่เพื่อจะมาช่วยเหลือนะแต่เป็นการรอเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในภายภาคหน้านะคะดังนั้นในใจของไทฮองไทเฮาก็รู้สึกโกรธแค้นกับตระกูลไทเฮาอยู่นะคะดังนั้นก็เลยนั่งดูหลานชายของนางแก้แค้นแทนตัวนางนะคะเรียกได้ว่าไทฮองไทเฮาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีแผนการที่ล้ำลึกมากจริงๆนะ ระหว่างที่จิ้งหลินอยู่ในวังนะคะก็ได้พบกับซ่งผิงอันเป็นครั้งคราวนะแต่มีครั้งหนึ่งนะคะที่เซ่าเย่หวาเนี่ยลงโทษตีมือของจิ้งหลินจนบวมแดงเลยนะคะพอซ่งผิงอันเห็นแบบนั้นนะก็เงียบแล้วก็มือลอยมาตลอดเลยนะเซ่าเย่หวาเนี่ยคิดว่าซ่งผิงอันโกรธที่ตัวเองลงโทษจิ้งหลินรุนแรงนะคะแต่เมื่อเจิ้งหลงเจินไปสอบถามนะคะคำตอบที่กลับมาเนี่ยเป็นเพราะว่าเหตุการณ์ที่เซ่าเย่หวาลงโทษจิ้งหลินเนี่ยทำให้ซ่งผิงอันนึกไปถึงเด็กที่เขาเคยเจอเมื่อหลายปีก่อนนะคะเด็กน้อยที่ถูกลงโทษจนเนื้อตัวมีแต่บาดแผลคนนั้นน่ะเขาเป็นห่วงนะคะแล้วก็เอาแต่คิดว่าเด็กคนนั้นน่ะจะเป็นยังไงบ้างจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะคะเมื่อเซ่าเย่หวารู้นะคะก็คิดได้ทันทีว่าเด็กที่ซ่งผิงอันพูดถึงเนี่ยก็คือตัวเขาในตอนเด็กนั่นเองนะคะที่เจอกันครั้งแรกตอนนั้นน่ะนะเซ่าเย่หวาก็เลยรู้สึกอบอุ่นในหัวใจนะคะแม้ว่าจะไม่ได้บอกความจริงว่าเขาก็คือเด็กคนนั้นแต่ก็ได้ให้คำมั่นกับซ่งผิงอันว่าเด็กคนนั้นน่ะได้พบกับคนสำคัญผู้หนึ่งแล้วและเพื่อปกป้องเขานะเด็กคนนั้นจึงแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็กล้าหาญขึ้นแล้วนะคะที่จริงแล้วนะคะเหตุผลที่จิ้งหลินถูกเซ่าเย่หวาตีเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเขาไม่ตั้งใจเรียนนะแต่เป็นเพราะพฤติกรรมของจิ้งหลินนะคะอยู่ต่อหน้าซ่งผิงอันเนี่ยจิ้งหลินจะเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายคอยอ้อนซ่งผิงอันเรียกเขาว่าบิดาอย่างนั้นบิดาอย่างนี้นะคะแต่ลับหลังกลับเป็นเด็กที่เป็นตัวร้ายกาจคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าเขานะคะไม่ชอบเรียนหนังสือก็เลยหาเรื่องแกล้งอาจารย์นะคะวางเปลือกกล้วยไว้ที่ทางเดินนะทำให้อาจารย์ลื่นล้มนะคะอาจารย์ก็เลยเอาเรื่องนี้มาบอกเซ่าเย่หวาเซ่าเย่หวาก็เลยลงโทษจิ้งหลินนะแต่จิ้งหลินก็ไม่ยอมนะคะไปเอาคืนอาจารย์ที่มาฟ้องเสด็จพ่อของเขาด้วยการไปแอบจุดไฟเผาเคราของอาจารย์ยังรวมถึงเรื่องที่จิ้งหลินนะคะแกล้งองค์ชายรองให้เขาแช่อยู่ในน้ำนานถึงครึ่งค่อนวันจนล้มป่วยไปเลยนะคะด้วยเหตุผลเพราะองค์ชายรองเนี่ยไม่ยอมทำเสียงสุนัขตามที่เขาสั่งทั้งที่ขันทีแล้วก็นางกำนันน่ะเขาสั่งให้คลานแบบสุนัขก็ไม่มีใครกล้าขัดสักคนนะคะซ่งผิงอันที่เพิ่งรู้ว่าลูกชายตัวน้อยน่ารักพอมาอยู่ในวังก็เปลี่ยนไปเนี่ยก็ทำให้ตะลึงจนทำอะไรไม่ถูกนะคะจิ้งหลินเห็นบิดาตนเองเงียบไม่ยอมตอบแม้ว่าจะเรียกแค่ไหนก็รู้สึกเสียใจนะคะแล้วก็รู้สึกผิดนะเซ่าเย่หวาจึงอธิบายกับซ่งผิงอันว่าที่เขาให้ซ่งผิงอันปิดตาทุกครั้งที่เข้ามาในวังหลวงชั้นในนะก็เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้ซ่งผิงอันเนี่ยพบกับความดำมืดของวังหลวงนะคะแม้แต่เด็กน้อยอย่างจิ้งหลินยังถูกคนยุยงปั่นหัวจนกลายเป็นแบบนี้ไปได้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยซ่งผิงอันก็เลยขอร้องให้เซ่าเย่หวาเนี่ยไม่ต้องสั่งปิดตาเขาอีกแล้วนะหากว่าเซ่าเย่หวาไม่อยากให้เขามองอะไรเนี่ยเขาก็จะไม่มองสิ่งนั้นนะคะดังนั้นหลังจากนั้นเนี่ยซ่งผิงอันก็เลยไม่ต้องปิดตาเวลามาหาเซ่าเย่หวาแล้วนะและเมื่อต้องการแก้ปัญหาเรื่องการอบรมสั่งสอนจิ้งหลินเนี่ยซ่งผิงอันอยากให้เขาออกไป อยู่นอกวังเหมือนเดิมอะไรแบบนี้แต่ว่าจิ้งหลินเนี่ยเป็นถึงองค์ชายองค์โตเนาะจึงไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะซ่งผิงอันจึงเสนอให้เจิ้งหลงเจินเนี่ยมาเป็นอาจารย์แต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องคิดให้ถี่ถ้วนกว่านี้นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวังต้องห้ามเล่ม2นะเป็นยังไงกันบ้างนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าก็เล่ม3เป็นเล่มสุดท้ายแล้วนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบการเล่าเรื่องของเราแบบนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะสำหรับวันนี้ให้เราช่วยเล่าก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ